ไหน หน่อย
โอ้ได้หลายอยู่ดอกเว้ยโอ้ได้หอยหอดหอยกาบใหญ่
ลูกหอย
คือโอ้ยก็จักว่าโดดน้ำแหเห็นหยังเนาะ มันลงหอดขี้ดินแน่ก่อนก็บ่
โอ้
ก็
นี่
นี่ ปลายังเกินนี่เกินนี่
ปลากดปลาหยังเนี่ย
ปัน
ปลากดปลา
ยวน2-3 บาทหนึ่งคือยังสีได้หลายแฮง ตั้งแคมป์ พอใจก็เล่นน้ำ
คนสิเป็นไข้มื้อนี้ล่ะเนาะ
เป็นตะนายเลย
คนเล่นน้ำตากแดด
เออคนสิไข่ว่าที่นี่
พาลูกพาหลานมาลำบากแล้วงานนี่
คนขาวคนขาวเลย
เยอะ
ครับ
พาลูกพาหลานมาลำบากอย่างนั้น
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
นี่ตอนนี้หอย เบิ่งว่างมันเด้อเนี่ยจับปลา
บ่มีดอกทาง
โอ้ย
นี่บ่ย่างออก
เขามีถุงเท้าใส่นี่
เอาก็แล้วแต่ผู้ใส่ผู้ใส่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะ เป็นแค่เป็นหาปลานะครับ
ใครพอไป
บ่เลิก แค่นี้เองเนาะ
สมหัวตรงนั้นน่ะ
พอใจมานั่งน้ำใหญ่นี่ก็ได้นั่งข้างบนน้ำใหญ่
พ่อ เอากระคูแดงมาให้หลานเนี่ยกระคูล่ะ
เดี๋ยวมันนั่ง ทางน้ำมันข่อยเถีย
เอาไปเฮ็ดหยัง
นั่งจกเอานี่นะ
ปูแดง
เอาไป
เอา
ขอนไม้เลย
เอา
โอ้ย
วันใหม่
แล้วอยู่เฮียนแม่
ขออนุญาตนะ
แต่เดี๋ยว
ไม่ได้พามาพัดเบว่า
ตัดละหาได้
โอ้ยตัวมันน้อยแม่
เฮ้ย
เขาบอกเอาตัวมันน้อยแม่ไอ้ละ
นั่น
หลานเจ็ดปี เอาหอยนี่กับคุ ว่านออก
บ่ให้ว่านทิมบ่ให้ว่านทิม ให้เอาใส่ จังจ้ะ กินคักกินแหน่แท้มางมบักหอย ห้ามไปว่านบักหอยย่ายทิมเด้อ เห็นบ่โอเคบ่ โอเคบ่
แต่ละหน่วย
แค่ไหม
ล้านว่านออกแต่ละหน่วย
หายาก
แย่
ไม่ต้องไปซัก
เย่
เวลาแบบหายากนะ
หาง่ายหาง่าย
ง่ายยังได้ยายสองตัวเลยเนี่ย
เห็นล่ะ
ยายได้ตัวละ
ลาบ่ได้จะ
ไหนผู้ใด
ลาบ่ได้สองตัวลาได้
นี่ได้หลายได้เอาเนี่ยถุงมือ
โอ้ยตัวน้อยเนี่ย
โอ้ยจะอยากไปใส่ถุงมือมันได้ปะทะ
นี่หมดมึงหมดนี่เนาะ
โอ้ได้หลายอยู่ดอกเว้ยโอ้ได้หอยหอดหอยกาบใหญ่
ลูกหอย ดาลูกหอยเอาลูก
เดี๋ยวสิมางุ่มซอย
เอาตรงไหนลูก
จักหน่อยกัน ให้เต็มซ้ำนี่กันเดี๋ยวมางุ่มซอย
โอ้
หอยตัวใหญ่ ได้หลาย งุ่มขึ้นมามันไหนอันหลานกันจับวานลงน้ำเบิด
โอ้ พ่อพ่อพ่อมาบังเนี่ย
มีถุงมือติ
นี่แหละ
ไหนถุงมือไหนแบบไหน
นี่หยัง
เออมาใส่แบบไหน
หลาเห็นหอย
โอ้ยหอยบักใหญ่เลย
เอาถุงมือพาดีกว่า
หามเอาของยายวานลงน้ำเด้อล่ะ
มือพามาก็ได้
เข้าใจ หามเอาของยายวานลงน้ำเด้อโอเคบ่
ลองดู
โอเคบ่
แก
โอเคจ้า
อันนั้นมันลึกใช่ไหมฝาสิ
งมบักหอยได้ปลาเด้อครับเด้อ นั่นแม่บ้องหันไหมหลายไหม
ว่ามันไม่หอยอยู่นี่
งมมือเศร้านี่ไหม ฮะ สูดซ้ำมา
ได้บ่ได้บ่
ได้ดิ นี่ฝีมือล้วนๆจับบีบคอเลยนี่ฮ่าฮ่า
มาแล้ว
เฮ้ย เจ็ดกู
งมเอาอีกงม
มาขึ้นมาทางนี้ฮ้อนตีนได้ปะ
คอปลาตาคอ
เฮ็ดมือแรงก็ได้ตัว
ที่ไปงุ้มทางพุ่น มองดี พี่ยัดมันจะมางุ้มพี่
ไปเอาปลามาเบิ่งเนี่ย
เออจักชั่วโมงหนึงพุ่นแหล้วฉันจะเข้าไป
ปิกา
ฮะ
เจ็ดขา
เมียนี่มางุ้มบักหอยมาเล่นเดินขีดินทรายคักตัวนี่
ขาเสียขาเสียขาเสีย ขาเสียขาเสีย ขาไปกันค่ะ
เผาปลาแล้ว ไงหยัด
มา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 
<laughs> มาหยังเกิดมากินหยัง ปลาตัวทอ นิ้วก้อยนี่เนาะ
มาเด้อมาเด้อนี่ปลาฝีมือเองเด้อนี่ไม่ได้ซื้อได้หรอ
ปลาฝีมืองุ้มเองเต้
จับด้วยมือเปล่าเลยครับไปนี่
พูดแล้วจับในน้ำพูดแล้ว
จับด้วยมือเปล่าจับด้วยมือเปล่า
งุ้มหมกหอยจับได้ปลาเนาะ
สู้กันได้ไหมเนี่ยคุยใหม่วะ
บ่ใหม่ ไก่ได้เมียบ้านไป ได้ผู้ละหลายปันไดแล้ว ยายติ่งได้หลายปันไดแล้วเนาะ งุ้มหอยงุ้มจังไหนหนึ่งโอ้ยมีแตะก้อนหิน ให้เมียกับลูก งุ้มปลางุ้มหอยนี่
งมหอยนี่ล่ะ
งุ้มหอยนี่ล่ะได้ไปหอย จังไดจังสิได้แกงผู้อยู่บ้านเขาเจ้าเก็บยอดผักปังถ่าแล้ว
ผู้ใดอยู่บ้าน
ส่วนไส้นี่
นี่มันไม่ขีดเป็นใต้มัน บ่ ค่อยหลาย มันบ่มีขีดตมน้ำแหมเข้าไปพูนสนทางให้สนทางนี้กับสนทางนั้นแหม
นี่ได้แล้ว
ขันซ้ำเฮาม่านผู้ละกะละมังนี่แบบคือช่วงไปบ้าง
พ่อได้แล้ว
ใส่
นี่
นี่ใส่นี่ปลาหน่วยใหญ่ใช่ พอใจ ขึ้นจากน้ำแล้วตี
ว่าไง
ไฟเหียไฟเหียใหญ่หยัดใส่ปลาเบิ่งปลาดูหน่อย
นี่อันนี้ปลาหลา
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้ใจกูหน่อย ปลาหลาด
ปลาหลาดน้อย
อันนี้ปลาหมู หมูสองตัว ตัว
ปลาหมูน้อย
มีอีกบ่นี่พ่อปลา เฮ้ยใจ พ่อหลามักตัวนี้ไหม
ฮะ
หลามักตัวนี้ งา
หืม
เจ็บอยู่
แม่นหยังล่ะ
พ่อหลาสิเฮ็ดหมองนาง
โอ้ยปลาหมูน้อย
หลาสิเฮ็ดหมองนาง
กับปลาหลาดน้อย
แล้วเราไปเฮ็ดหมองนาง
ยายนาเฮ็ดหยังลูก
เฮ็ดหมองนาง
ยายนาพาเฮ็ดหยัง
หมองนางที่มันเป็นหลุมมันนะ
อันนี้นะครับงมบักหอย ถือตาปลาคักหลายก็เลยโทรบอกเป็นเอาแหมานำนะครับ แหสองเส้นสองเส้นหานะครับ มาเอาปลาขาวใส่กับปลาควายล่ามหน่อย เอามาแล้วพูนเพิ่นวานติดปลาขาวหรือปลานางบุ ปลานางติ พ่อโลบ่ขิง พ่อโลบ่ ตัวละโลได้บ่ บ่รู้กาบ่ถือเพิ่น บ่พ่อโลก็สิแห่ๆโลนะครับ เอาเลยนั่นปึ้มเลย คือโอ้ยก็จักว่าโดดน้ำแหเห็นหยังเนาะ มันลงหอดขี้ดินแน่ก่อนก็บ่ ส่งต่ำบ่เงี้ยล่ะ ตุกตักตุกตักบ่ เอาสิเบิ่งตอนขึ้นบัดนี้
นี่ละนี่ละ
ยายติ่ง งมหอยอยู่ผู้เดียวนะ พอกับลูกมุดเอาแหแล้วบัด น้ำลึกท่วมหัวหลายปานไหน พอ2 เมตรบ่ อ๋อ บ่หวีดเงียนมือเลยเว้ย
ถุงหัวพอดี
ท่วมหัวไปจักคืบหนึ่ง
สบายด้วย
โอ้
กดเนี่ยโอ้
ปลา
แหอะไร
ปรากฏตัวบักใหญ่เนาะ
แหออกแห เป็นยังไงนี่นะ
เหลือจักตัวเหลือพอ3ตัวปะ
มันสองตัวมาดูแหครับตัว
ปลาตัวใหญ่แท้วะ ปลาใหญ่ครับ วานบาทแรกเพิ่นพุ่นในถุง
แล้วแรงแล้วแล้วแรงแล้ว
ยกขึ้นเบิ่งดูยายเตียง
ขึ้นด้วยว่า
ยกขึ้นดู ปาด นี่ครับ เป็นวานบาทแรก
มาเด้อมาเด้อ หาปลาพร้อมกินอ่ะ
<laughs> หาปลาพ้องกิน ขนาดมางุ้มหอยซื้อได้นี่สัวตั้งใจอัน
เอาไปว่าไว้
มาหาบ้านซื้อนี่บ่ธรรมดาปลา ปลาอหย่างเฮือนั่น
ปลานางไหม
ว่ามันปลาข้าวน้อย
ปลานางปลานางนางไง
สัวตั้งใจมาหาปลานี่ก็สิบ่ได้หลายอยู่ติ อันนี้แค่มางุ้มหอยนะครับนี่ <laughs> เลยบอกเพิ่นเอาแหมาพร้อมเพราะว่าปลามันต่ำมือนะครับ เวลางุ้มหอยไป โอ้สายน้ำพองครับน้ำกับบ่คุ้นนะครับตอนนี้ น้ำกับส่งสีใสๆจักหน่อย ไปมันไปส่วนเด็กหน่อยกลับบ้านกันได้ครับเด้อ ส่วนหมู่ใหญ่กับ พี่ใหญ่ กับเด็กหน่อยกลับบ้านก่อน ส่วนสิขนของแล้วสิบ่เป็นชั่วโมงพุ่นที่หลายอย่างให้ แต่อย่างหนักๆได้อบ่บ่แม่นอย่างเบาๆคือตะกี้ ตอนลงมา พอใจบัดนี้พาเมียบ้านแล้วเด้อล่ะ พอใจ พาเมียบ้านปะ เอาสิมาสั่นหัวอิหยังสิหมู่สิเมียเบิดแล้วแม่ ฮะคุณเยนัดไหมล่ะ เยนัดก็สิกลับบ้าน คือกัน
ไม่ไงวะ
ไป เก็บของเมียบ้านเฮา บายบายดูบายบายเอาบาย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 หันหน้ามาพี่แม่ลูกหันหน้ามาบายบาย ครับขนของขนซ้ำขนหยังกลับบ้านแล้ว แม่กับลูกกะย่างน้ำกลน
นะโอ้
ต่อ
นี่
นี่ ปลายังเกินนี่เกินนี่
ปลากดปลาอย่างเนี้ย
กัน
ปลากดปลา
ยวน 2-3 บาทหนึ่งคือยังสีได้หลายแห้งจ้ะ
วัน3 บาทมันก็คุ้มค่าอยู่ตัว